ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว และตอนนี้ก็อยู่ในการรีวิว เค ดี อีกแล้วนะ รอบนี้เป็นกล่อง สิบเก้า นะ เป็น เค ดี Dragon World Extra นะ ของ b a l d r a g o n ในภาคทิบันดีนั่นเองนะครับ สนับสนุนโดย วี จี Card Shop นั่นเองนะครับ เป็นคอนเซปต์หนึ่งกล่องเล่นได้นะ หนึ่งกล่องมี ห้าสิบสี่ ใบนะครับ ใบในชุดนี้ก็อ่า ไปเรียกได้ว่าเป็นรีของเก่าของ Dragon World สาย มังกรสุริยันนะ อ่า รอบนี้ตรงปกนะ อ่า ตรงหมดทุกอย่างจะมีทุกอย่างที่เห็นเลยนะครับ ขอบคุณแอดมินโอปออีกครั้งสำหรับการรีวิวครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไร อืม เพจได้ทำการเปิดดูไปเล็กน้อยนะ อ่า จากดูฟรีไฟแล้วรอดูนะครับ อ่ะ มาดูอันแรกก็จะเป็นแฟลกกับบัดดี้นะ นี่บัดดี้ก็จะเป็นเบลดากอนฟอยนะครับ มังกรสุริยันเบลดากอนจ่ายหนึ่ง gauge นะ ตัวนี้มาตีบวกห้าพันนะ แล้วมี penetrate ด้วยนะ เท่ากับตีหมื่นนะครับ นี่ตัวเด็ดภาคเก่าเลยนะ เป็นบัดดี้ไปอยู่วม อ่ะ ต่อเลยนะครับ นี่ บัดดี้ของเราจะได้มาทั้งหมด สี่ใบ นะ หนึ่งกล่องตามคอนเซ็ปต์หนึ่งกล่องเล่นได้นะครับ นะ บาลดากอนนะ หน้าห้าหลังสามนะสอง critical เป็นตัวเรียกได้ว่าตัว basic แล้วกันนะสำหรับชุดมังกรสุริยันนะ สี่ใบ ให้เห็นชัดๆแฟลกบัดดี้ ใบถัดไป จริงไส้สองหน้าเจ็ดหลังสี่สองคลิจ่าย gauge หนึ่งเข้าสู่สนามระเบิด monster หนึ่งใบในช่องกลางคู่แข่งนะใจแอนแฟร์ดากอน ได้มาทั้งหมด สองใบนะครับ แหม เคลียร์กลางได้สบายๆเลยสำหรับในชุดนี้นะ จุดเด่นของมังกรสุริยันก็คือการ เคลียร์ช่องกลางนั่นเองนะ อ่า ใบถัดไปฟิงนี่เลย เฟลวินดราก้อนนะ ตัวนี้มี skill อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนไซส์สองหน้าหกหลังสี่สองคิ มี skill จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อจบการต่อสู้ของการนี้หาก คู่แข่งมี monster อยู่ในช่องกลาง double นะ ก็คือได้ตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับนะอืม ได้มาสามใบ นะ ถัดมาก็เรียกได้ว่าเป็นของเก่าหายากอีกหนึ่งใบ นั่นคือเบลดราก้อนเบลเบิร์ดสแมชเชอร์จ่ายสาม gauge นำการนี้วางทับ วางทับเท่ากับไม่เสีย soul guard นะจ๊ะ เมื่อการนี้ตีโดยไม่ใช่ link attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ สี่คลิ นะครับ เป็น monster ไม้ตายนะ หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจ monster ไม้ตายก็คือเป็น Impact นั่นแหละ แต่ว่ายังสามารถตีได้นะ ถ้าเกิด turn ที่ลงมาเนี่ย มันจะลงใน Final Phase turn หน้าก็สั่งตีเป็น monster ธรรมดาเลยนะ ได้มาสามใบ คุ้มจริงๆ ถัดมาเป็น Impact Monster อีกใบหนึ่งได้มาใบเดียวเองนะบาดากอนบาออร่าเต็มพิกัดนะ อ่าไซส์สองหน้าหกหลังห้าสามคินะ มีมีคอคอคือจ่ายสอง gauge แล้วก็ นำ monster มังกรสุริยันหนึ่งใบจากช่องจากสนามลง drop นะโอเค เมื่อเข้าสนามยิงมอนในช่องกลาง หรือหาคู่แข่งไม่มอนช่องกลาง นำการ์ดหนึ่งใบในช่อง gauge คู่แข่งลงช่อง drop และสร้างความเสียหายสมาชิกคู่แข่งหนึ่งหน่วย นี่ก็เป็นใบเก่งอีกใบหนึ่งนะครับ ได้มาใบเดียว ถัดมา อ่ะ Blaze Horn Dragon นะจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการนี้โจมตีหาคู่แข่ง โจมตี monster ในช่องกลางทำลาย monster ทำลาย monster นะเมื่อการนี้โจมตี monster โจมตี monster ในช่องกลางของคู่แข่งทำลาย monster นั้นตีระเบิดไงอ๋อนี่ไงเพราะหน้ามันหนึ่งแต่มันตีระเบิดเลยไงอ่ะ มันตีปั๊บระเบิดปุ๊บเลยนะเออ มี move ด้วยนะเป็นการตีระเบิดนะ ปัจจุบันก็ ไม่เก่งเท่าไหร่นะแต่ก็เล่นสนุกได้ครับทุกคน อีกใบหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่นบอลโซเลนะแล้วหาใบนี้กันมากก็หาได้เลยในกล่องนี้นะ แฟร์แฟงดากอนนะเมื่อเข้าสู่สนามหากมีสุริยันใบอื่นได้ชาร์จจั่วนะ ของสามัญประจำ deck ดากอนภาคนี้เลย สี่ใบคุ้มค่ามากสำหรับกล่องนี้ ถัดมาเลยตัวน่าเกลียดที่เป็นตัวเริ่ม นะกับเมราเบดากอนนะตัวโง่ๆที่ลงกลางไม่ได้แต่ได้คีหนึ่งเป็นสามคลี ไม่ใช่ลงกลางไม่ได้นะ อ่าตราบใดที่คู่แข่งไม่มีกลางก็เริ่ม turn เริ่มเกมแรกมาก็คือได้บวกคีหนึ่งนะสามคี แรงๆแหกขี้ตากันไปเลยทีเดียว นะครับ deck ดากอนเนี่ย concept มันไม่มีอะไรนั้นนอกจากตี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 นะ deck deck ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ฮีทดากอนจูเนียร์ไซส์ศูนย์หน้าสองหลังหนึ่งขี้เดียวแต่เท่าที่คู่แข่งไม่เป็นเต้ช่องกลางการนี้บวกหนึ่งขี้โอ้โหสองขี้ว่ะ ไซส์ศูนย์สองขี้ นะไม่ค่อยวัดพาวนะวัดขี้เอาขี้มาจับตีเล่นนะ ถัดมาเข้าสู่ส่วนของ item นี่ นี่เลยมัตสุริยันไรซิ่งนัคเคิลนะเป็นการจาก ที ดี นะทำเป็นตั้งสามใบ จ่ายแพงถึงสอง gauge เลยทีเดียวแต่มี penetrate นะครับถ้าเป็นการเจอกันในชุด เค ดี ด้วยกันเนี่ยมันก็อาจจะเก่งขึ้นมานะ เพราะว่ามันมี penetrate นั่นเองนะครับ ถัดมาเป็น item หลักเลย นะในชุดแรกๆนะ ดี บี ที ศูนย์หนึ่ง นะนี้เป็นมัดเรียนเบลนัคเคิลนะ สี่พันสองกิจ่าย gauge หนึ่งเมื่อ monster ในสนามที่มีคำว่าบารากอน จบดีการดิคีบวกหนึ่ง ใช่ monster นั้นได้รับคีย์บวกหนึ่งไม่ใช่การนี้นะ เมื่อ monster ในสนามที่มีคำว่าบาลดากอนในชื่อการ์ดโจมตีก็บวกคีนะ ถ้าเกิดเบลธรรมดาเนี่ย ตีใช่ไหมก็บวกคีหนึ่ง ถ้าลาดเปลี่ยนเป็น Impact ก็บวกอีกคีหนึ่งนะ เพราะมันไม่ได้ติดนะ อ๋อ นี่ไง นี่มีหมายเหตุแล้วนะชมการต่อสู้ เราใช้ความสามารถนี้ได้ phase ละครั้งนะ Attack Phase และ Final Phase ก็คือถ้าเบลนี้ใช้แล้วก็หนึ่งครั้งนะ ถ้านี้มาอีกใน Final Phase ก็อีกหนึ่งครั้งนะ ว้า บวกคลิกกันกระจาย สามใบ ใบถัดมา โอ้โห ใจดีอะไรขนาดนี้ให้มาเยอะมากนะครับ พอหนึ่งดวงอาทิตย์ ได้ gauge นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นถ้ามีมังกรสุริยันในสนามได้อีกสอง gauge ก็คือสาม gauge นั่นเลยนะ ได้มาสี่ใบ gauge เหลือเฟือมากแหม ถัดมาเลย การ์ดโคตรเก่า แต่ได้ใช้ Dragonic Grimoire ได้ได้เมื่อตอนมีพลังชีวิตห้าหน่วยต่ำกว่า ทิ้งการ์ดทุกใบบนมือและจั่วสามแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวนี้ก็คงจะไม่ได้ใส่กันแล้วนะ ถัดมา Shining Smasher เมื่อคู่แข่งเมื่อเราเมื่อเรามีพลังชีวิตหกหน่วยต่ำกว่าจ่าย gauge หนึ่งทำลาย monster หนึ่งใบสนามคู่แข่งนะ ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะครับ แค่เคลียร์เล่น ใบหนึ่ง ถัดมาก็เริ่มเข้าสู่ส่วนของของสามัญประจำ deck Dragon แล้วนะ โล่มังกรฟ้ากาดกาดได้เมื่อไม่มีช่องกลางนะ กาดได้ gauge ได้มาถึงสี่ใบ ว้าว ถัดมาโล่เขียวนะ จุลการโจมตีได้หนึ่ง life นะครับ การ์ดเก่านะ พอได้เล่น จริงสี่ใบ ถัดมาเป็น Shining Energy นะ ตัวนี้ก็คือบวก Defense หน้าหลังแล้วมี Counter Attack นั่นเองนะ เป็นการ์ด Counter Attack Card นะ ได้มาทั้งหมด สามใบ และสุดท้ายเป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยันนะ อ่ารายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีแล้วเราไม่มีช่องกลางแล้วเรามีสุริยันอยู่ด้วยนะ เออยกการโจมตีจากนั้นนำการ์ดใบบนสุด เข้าสู่ช่อง gauge และ ride นะ ถ้ามีสุริยันอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โล่นี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะ อ่า หมายถึงว่าเขาจะตัดเวทอ่ะ อ่า เราก็ยกเลิกไม่ได้นะ นะครับ ก็ได้สี่นะ ตัวนี้การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ หมายถึงว่าการแล้วอ่ะเขาจะ อ่า ตัดเวทไม่ได้ เท่านั้นเองนะ เออ ตีห้ามการนี่คนละเรื่องนะ การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ หมายถึงถ้าได้อ่ะ เออ ได้จากการการอ่ะ เขาตัดเวทใส่ไม่ได้นะ แต่ว่า ใบนี้นะ ไม่ถูก เขาเรียกว่าไง ถ้าโดนแบบตีห้ามกันอ่ะ เออ ก็กันได้อยู่นะ เออ เอาผลของ life แล้วก็เอาผลของเกรด life ได้นะ เออ ประมาณนั้นนะ โอเค สำหรับ ชุดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า เห็นกันทั่วถึงนะ ก็สำหรับในการวิเคราะห์นะ ว่าอะไรน่าเก็บนะครับ พี่เอขอแนะนำเลย อ่า อันนี้ไม่บูลลี่ สำหรับน้องๆที่ยังมีบัลโซเล่สายเก่าอยู่นะ สิ่งที่น่าเก็บก็คือเจ้านี่ครับ สี่ใบ เอาไปใส่เสริมได้นะครับ นะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ยังเอามาช่วยในการเล่นกับบัลโซเล่ได้ด้วย เพราะเป็นไซส์ไซส์สูงนะ ส่วนที่เหลือ ก็ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันมีการ์ดที่แทนได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับการจัดชุดใหม่ แต่สำหรับการเล่นในหนึ่งกล่องเล่นได้เลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็น เด็คที่เก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง เอกและวิธีการชอบด้วยครับผม สวัสดีครับ